เคยสงสัยกันไหมครับว่ารถยนต์ของท่านทำไมต้องเช็คระยะตามกำหนด วันนี้เรามาฟังเหตุผลกันครับ รถยนต์ทุกคันนะครับจะมีระยะเวลาในการเช็คระยะนะครับ ซึ่งโตโยต้าเองเนี่ยจะมีระยะเวลาที่ 10,000 กิโลนะครับหรือว่า 6 เดือนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ซึ่งแต่ละระยะนะครับก็จะมีรายการเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น 10,000 กิโลนะครับก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะครับ มีการตรวจสอบช่วงล่างเช็คเบรกสลับยางนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบระบบแสงสว่างต่างๆนะครับ ระยะอื่นๆเนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไปอย่างที่กล่าวนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวอื่น ก็คือพวกน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเกียร์ก็แตกต่างเป็นตามระยะนะครับ แต่ละระบบเนี่ยจะมีความสำคัญแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมี detail ของแต่ละระบบให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ ทุกๆหมื่นกิโลนะต้องมีการเปลี่ยนของเหลวหรือว่าตัวน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีการเผาไหม้ภายในเกิดความร้อนสะสมนะครับ ส่งผลให้ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยเสื่อมคุณภาพลงมาเขาจะมีการเปลี่ยนสีตามอายุการใช้งาน แรก ๆ เราเติมไปเนี่ยอาจจะมีสีเหลืองครับใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะขุ่นเป็นสีน้ำตาลหรือถึงสีดำเลยในเครื่องดีเซลนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนทุกๆ 10,000 กิโลนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงสุดครับ นอกจากน้ำมันเครื่องนะครับยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตัวกล่องน้ำมันเครื่องนะครับต้องมีการเปลี่ยนทุกๆ 10,000 กิโลเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นตัวดักจับนะครับตะกอนในตัวเครื่องยนต์นะครับอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์นะครับเขาจะมีการเสียดสีนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดตะกอนภายในเครื่องยนต์นะครับตัวกรองน้ำมันเครื่องเองจะเป็นตัวทำหน้าที่นะครับดักจับตัวตะกอนเหล่านี้นะครับเพื่อป้องกันการเสียหายให้กับชิ้นส่วนต่างๆภายในนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานให้กับตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับนอกเหนือจากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับตัวเครื่องยนต์เองนะครับก็มีความสำคัญนะครับทีมช่างของเรานะครับก็จะมีการตรวจสอบระบบเครื่องยนต์ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำยาหล่อเย็นนะครับรอยรั่วต่างๆของตัวเครื่องยนต์นะครับเราต้องมีการตรวจสอบให้ใช้งานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพทั้งหมดนะครับผมตัวยางรถยนต์ก็มีความสำคัญนะครับแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับก็ทุกๆ 10,000 กิโลเนี่ยจะมีการถอดยางออกมานะครับถ่วงยางใหม่นะครับเพื่อให้หน้าสัมผัสของตัวยางเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับเพราะว่าตัวยางเนี่ยมันจะมีหน้าที่รองรับน้ำหนักนะครับแล้วก็การเสียดสี ระหว่างที่เราเลี้ยวแล้วก็เขาเสียดสีกับถนนเนี่ยทำให้หน้ายางนอกในเนี่ยเขา มีการกินถนนไม่เท่ากันครับทุกๆหมื่นกิโลเนี่ยเราต้องมีการถอดยางมาเพื่อสลับยางครับเพื่อให้ประสิทธิภาพในการยึดเกาะนะครับดีขึ้นนะครับ อีกหนึ่งระบบนะครับคือระบบเบรกนะครับเพราะว่าระบบเบรกเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นตัวชะลอความเร็วให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ทำหน้าที่หยุดตัวรถนะครับทุกๆ 10,000 กิโลนะครับจำเป็นต้องมีการถอดระบบเบรกออกมานะครับทำความสะอาดนะครับแล้วก็ดูระบบน้ำมันต่างๆครับว่ามีการรั่วซึมหรือเปล่านะครับอีกหนึ่งระบบนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือระบบไฟแสงสว่างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับไฟฉุกเฉินนะครับทุกๆ ครั้งเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยทีมช่างของเรานะครับจะมีการตรวจสอบให้นะครับแล้วก็มีการตรวจวัด ค่ามาตรฐานนะครับที่โรงงานกำหนดมาให้นะครับสำหรับไฟหน้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากนะครับก็คือรถทุกคันที่มีประวัติการเข้าเช็คระยะนะครับ ส่งผลกับตัวการรับประกันนะครับ เพราะว่ารถเราเนี่ยมีรับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับหรือ 5 ปี 150,000 กิโลนะครับเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยต้องมีการเข้าเช็คระยะทุกๆ ครั้งนะครับ ผมสมมติว่าโช้ครั่วนะครับภายใน 100,000 กิโลเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีประวัติการเช็คระยะตามกำหนดเนี่ยก็จะหลุดเงื่อนไขของการรับประกันตรงนี้ออกไปนะครับคุณผู้ชมก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาเคลมตัวโช้คที่รั่วไปได้นะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ควรจะเข้าศูนย์ทุกๆหมื่นกิโลนะครับหรือว่าทุกๆ ครั้งตามระยะนะครับ เพื่อให้รถยนต์ของท่านใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และก็ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานนะครับ ก็ควรจะเช็คระยะทุก ๆ ครั้งนะครับ ตามกำหนดระยะเวลาครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับการรับประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3 ปี 100,000 กิโลหรือ 5 ปี 150,000 กิโลนะครับ แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับนำรถเข้ามาเช็คระยะทุกๆ ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจเช็คระยะนะครับโตโยต้าไดมอนด์ออโต้นะครับยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการนะครับ ท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 035-725-997 นะครับ หรือว่า Line แอดนะครับ @toyotadiamondauto นะครับ สามารถนัดหมายวันเวลาเข้าเช็คระยะได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ ด้วยนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ